ห้า เดือนแล้วก็ยังจัดไม่เสร็จ แต่พี่นานาเริ่มจัดระเบียบบ้านเข้าเดือนที่ หก แล้วค่ะ แล้วการจัดระเบียบบ้านต้องทำให้ต่อเนื่อง พี่นานาก็จัดระเบียบบ้านมาอย่างต่อเนื่อง เดือนแรก พี่นานาจะคัดแยกข้าวของทั้ง ห้า หมวดให้เสร็จในรวดเดียว การคัดแยกครั้งใหญ่ที่สุด คัดแยกของที่เราไม่ได้ใช้ ของที่เราใช้ไม่ได้ และของที่ไม่มีโอกาสได้ใช้ คัดแยกเคลื่อนย้ายออกจากบ้านให้เร็วที่สุด แยกบริจาคส่งต่อทิ้ง สิ้นขบวนการครั้งแรก บ้านก็ยังไม่โล่งตามที่เราต้องการ เข้าสู่ขบวนการคัดแยกในครั้งที่สอง คัดแยกในครั้งที่สองก็ง่ายขึ้นค่ะ เป็นข้าวของที่เราเสียดายในการคัดแยกรอบแรก ในใจลึกๆเราคิดว่าอาจจะยังใช้ได้ และก็อาจจะมีโอกาสได้ใช้ ที่สองพี่นานาก็ผ่านไป แล้วพี่นานาก็มีครั้งที่สามเนี่ยราคาครั้งที่สามยังเหลือเยอะอยู่เลย ผ่านมาห้าเดือนแล้วข้าวของบางชิ้นก็ไม่ได้ใช้เลย ตัดสินใจเราก็ง่ายขึ้นค่ะ เพราะเราได้ฝึกการคัดแยกข้าวของมาถึงรอบที่สามแล้ว เริ่มเข้าใจว่าข้าวของบางอย่างก็ไม่ควรเก็บไว้ อย่าเพิ่งท้อแท้กับการจัดระเบียบบ้านนะคะ เพราะเป็นบ้านของเราและค่อยๆทำไปค่ะ ในครั้งแรกอาจจะไม่ได้เพอร์เฟกต์ทีเดียว การฝึกในการตัดสินใจให้เฉียบคมขึ้นในทุกๆครั้งที่ลุกขึ้นมาจัดระเบียบบ้าน